งัวคอกเดียวกันบ่ห้อยพลัด โอ้มันยกคอกมาตัวนี้สามตัวสามสาว ตัวเท่าใดเนี่ยล่ะครับ ห้องไว้
ตัวนั้น30,000กับสองตัวตัวละ25
ตัวน้อย มันจะมีแม่สาวน้อยอยู่สองตัวแม่นางน้อย สูงประมาณ127เครื่องดำตัวนั้น สูงน่าจะ130อยู่พี่น้องตัวใหญ่ เอาแม่สาวนี่ห้องตัวเท่าใดก่อน
25,000ครับ
25,000เนาะตัวน้อย แล้วก็แม่สูงนะพี่น้องแม่เขาดอดอแต่ว่าเป็นแม่สาว30,000เนาะ พวกแข้งขานี่ดี ครับประกันให้งัวเลี้ยงครับพี่น้องสีดีอยู่แต่ว่า เพิ่นตื่นตลาดเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่งเอาห้อยไพรัดเพิ่นเอามาเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า ตอนนี้ยังตื่นตลาดอยู่พี่น้องเพิ่งมาลงตลาดนัดแรก ตัวละ25เนาะ ซุ้มมันเขาสั้นๆนี่พี่น้องแล้วก็แม่สูงกว่าหมู่น่าจะ135บวกอยู่ตัวนี้พี่น้อง30,000ต่อเอา ครับผม อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
062
062
995
995
3590
3590ห้อยไพรัตเจริญศิลป์ครับผม หายหน้าหายตาไปทางใดมากกว่าบ่ค่อยเห็น
ไปอยู่หน้าตัวครับ
โอ้โห
ลงไปอยู่หน้าช่วงนี้นี่ธ.ก.ส.ครับ อยู่บ้านบ่ได้เขาเอาใบบอกบุญมาให้ดูโพด
โอ้โห
ส่งข่าวไปหาห้อยยอดเด้อหมู่ขึ้นฮอดแล้วห้อยยอดเด้
ครับ
ฮอดยามใส่หนี้ใส่สินแล้ว
ขึ้นฮอดแห้งแล้วเด้อบัดนี้
เออมีเท่าใดก็มาให้หมู่ให้พวกเพิ่นตัว
ครับ
แต่ไปหาสาวลาวก็ยังไปนำกันอยู่เนาะหนีไปผู้เดียวสิไปจั่งใดบ่ขึ้นฮอดน้องนุ่งบ่อยู่จั่งซี้
ครับครับเอาฝากเด้อห้อยยอด ห้อยยอดเบิ่งอยู่หรือว่าพี่ว่าน้องเบิ่งอยู่กะห้อยพลัดเพิ่นขึ้นฮอดเด้อมีหยังก็ติดต่อ มีหยังก็ติดต่อมาแน่ ครับผม
เรามาเอาข้าวไหม้ไปกินแน่
ครับผม <laughs> อ่ะฝากสามสาวห้อยไพรัดไว้ครับสามตัว แดงๆครับฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มอยู่ครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้อง มารออยู่ตลาดโคกระบือ เจริญศิลป์ครับพี่น้อง อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร เปิดทุกวันอังคารครับผม วันอังคารที่ 14 ครับพี่น้อง มีนาคม 2566 ครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันอังคารครับตลาดโคกระบือเจริญศิลป์ พิกัดที่ตั้งสนามเพิ่น อยู่หลังไปรษณีย์เจริญศิลป์เด้อครับพี่น้อง ไปรษณีย์เจริญศิลป์จะติดถนนใหญ่ ถ้ามาจากสว่างแดนดินจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้ามาจากฝั่งตัวอำเภอเจริญศิลป์จะอยู่ขวามือครับพี่น้อง เลี้ยวเข้ามา สังเกตเบิ่งไปรษณีย์นี่แหละ พิกัดเพิ่นก็อยู่ข้างหลังนี่แหละพี่น้อง เข้ามากะประมาณ 200-300 เมตร ประมาณนี้พี่น้อง ฝากช่องทางติดต่อสื่อสารกับสบายใจอีกช่องทางหนึ่งครับพี่น้อง Facebook สบายใจฟาร์มเด้อพี่น้อง เป็นภาษาไทยครับผม ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ พอได้เป็นกำลังใจครับผม เอา สวัสดีครับฮ้อยยง
ดี สวัสดีครับ
ได้หยังมาแน่ครับมื้อนี้
โอ้ นี่ครับ
โอ้ จัดสาวหนึ่งกับหนุ่มหนึ่งมา
แม่น
แม่สาวเนาะตัวนี้
แม่น แม่น มันพร้อมสิสมแล้วล่ะ มันขึ้นแล้ว
โอ้ มีมันยุ่มมันย่อย มีเม่น มี
ประจำเดือนมาแล้ว
ประจำเดือน
พร้อมสมแล้วล่ะ
พร้อมสมครับ แม่สาวตัวนี้เครื่องอม ท้ายบักใหญ่ สูงประมาณ 140 อยู่พี่น้องตัวนี้ เท่าไดห้อยแม่สาวเฮา
40,000 ครับ 40,000
40,000 เนาะ
เปิดไว้ 40,000
ต่อได้
ต่อได้
ประกันแข้งขาให้
โทรถอนขึ้น
ครับ
ทุกบาท
ห้อยยงประกันคุณภาพให้พี่น้อง อ่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาแม่สาวครับ เนื้อตัวดีครับ
เตะก็ขึ้นให้
โอ้
เพิ่นว่า
ฮู้เชื่องบ่
แม่น
<laughs> ประกันว่าลูบได้บายได้มันเถอะ หันหน้ามานี่ดูอีหล่า เบิ่งหน้าเบิ่งตาดูแม่สาว ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง หน้าตา หน้าตานางงาม ห้อยยง แล้วก็หนุ่มหล่อ
แม่น
ตัวนี้สิได้ 2 ปีบ่
ประมาณนี้ล่ะ
ฮอดบ่
น่าจะแปะฮอดแล้วล่ะ
ครับ 2 ปีบวกลบจังหน่อยเนาะตัวนี้
แม่น
สูง 140 บวก อาจจะ 145 ครับ พอนี่พี่น้อง เอาไปคุ้มฝูง สังเกตสัตว์ก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าเอาเข้าขุนก็แล้วแต่พี่แต่น้องครับผมนี่ ครับ ลำตัวดีอยู่พี่น้อง หลังตรงดี อ่ะ เบิ่งท้ายพี่น้อง เท่าไหร่อัน พอหนุ่มหล่อนี่
37,500
37,500 เออ พอรุ่นเด้อครับพี่น้อง นี่เบิ่งคอย่นดี หนาดีอยู่พี่น้อง สีดีครับ ใช้ได้ 37 ต่อได้ อ่ะ เบอร์โทรนะครับผม
088
088
44
44
73644
73644 แม่น หอยงเนาะครับเนาะ แม่น อ่ะ ทางสว่างแดนดิน อยากได้ตัวใดก็มาคุยมาต่อรองเอาครับ แม่สาว
อยากได้ควายก็ไปเบิ่งอยู่คอก
ควายก็มีอยู่คอก ครับผม ได้มาบ่ควายมื้อนี้
บ่ได้เอามา
บ่ได้เอามาเนาะ ครับผม อ่ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ขอบคุณครับ ฝากหอยยงไว้ครับผม ได้สาวหนึ่งกับหนุ่มหล่อ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม สวัสดีครับห้อยเตี้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เขาได้หยังมาเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ได้งัวเทิกมาสองตัวครับ
เนื้อบ่
ครับเนื้อ
เนื้อขุน โอ้ตัวนี้สูงเท่าใดเนาะห้อยเนาะ
ห่วยก็สิบ่130อยู่บ่นี่
ผูใหญ่ครับพี่น้องน่าจะ135ประมาณนี้แหละพี่น้อง เท่าใดล่ะห้อยเขาเปิดไว้
เอื้อน 32,500เนี่ยนะครับ
32,500ครับพี่น้องโคเนื้อโคขุนครับ ต่อได้บ่ครับนี่
อะไรครับ
ยังคุยได้เนาะ
คุยได้อยู่ครับคุยได้
โอ้ยได้หลายเติบ
ได้หลายเติบ
ไม่ นิดหน่อยนิดหน่อยก็ได้นิดหน่อย
นิดน้อย
ว่าหลายเติบรถเบียง
หลายเติมลุกด้วย
พี่น้องคนสิมาคำใหญ่เด้ว่าเตียสิตกใจกันว่าหลายเติบ
หัวเนื้อนะ
ครับ
วันนี้มีบุญมีงานติดต่อได้เลยนี่
ครับแล้วก็ตัวไหนอีกเนาะของเขา
ครับเทึกน้อยครับเทึกน้อยครับเทึกน้อย
เอานี่ปูน้อยนี่
ปูน้อยนี่
งามครับตัวนี้พี่น้อยพี่น้อง ตัวนี้สูงอยู่ประมาณ125
ครับ
เอาไปสังเกตสัตว์กับพ่อได้อยู่เด้อพี่น้องตัวนี้
เจ้าเจริญ
เอาเลี้ยงไว้ถ้าเลี้ยงไว้ถ้า
ซื้อไว้เนี่ย
เอาไปสังเกตสัตว์ก็ได้แดงดีอยู่พี่น้องตัวนี้ สูง125เท่าไหร่ครับผู้น้อยตัวนี้
เอื้อนบ่แพงนะครับ15,500นะครับ นี่
น่าสนน่าสนพี่น้อง ราคาง้อช่วงนี้มันถึงเนาะ
ครับ
15,500นี่พี่น้องหนุ่มรอครับหนุ่มน้อย ต่อได้คือกัน
ต่อได้นิดหน่อยครับ
ได้จักหน่อยเนาะ
ครับผม
ครับผมสีดีครับตัวนี้พี่น้อง อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
088
088
328
328
3270
3270หอยเตี้ย
ครับผม
สว่างแดนดิน
ครับครับครับ
ครับผมอ่ะมาคุยมาต่อรองเอาเนาะครับผมสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ
เอาของพ่อเฟืองเนี่ยบาทให้แม่ลูก
เอาผู้ใดหาแม่ลูกที่นี่พี่น้องหางัวเลี้ยง
ผมราคาเกษตรกรเนี่ย
โอ้ คึกแต่อัน ออกบ้องเล่นอยู่ตัวนี้ แม่ลูกราคาเกษตรกร
ครับผม
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับ
นี่พี่น้องคักบ่นี่ แม่นี่ มันลูกแรกหรือลูกสองเนาะนี่เนาะ
ลูกแรกครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ
ครับผม
สูงประมาณ130นี่แหละแม่เพิ่นนี่ ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ได้อยู่ประมาณ3 เดือนมั้งครับ
ครับผมประมาณนี้แหละครับ
ครับ เครื่องดำเครื่องดำเครื่องดำ
เครื่องดำบดเครื่องแดง
ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผม
เท่าไรครับคมนี่
เปิดไว้33ครับต่อรองได้ครับ
33แม่ลูกลูกตัวแม่
ใกล้ไก่กับไปส่งคือเก่าล่ะครับ
ลูกแรก33แม่คือสีทองว่างอยู่เนาะครับเนาะ
ท้องว่างอยู่ครับ
ครับเอาไปสมไปซ้อมเอาเด้อพี่น้อง เนื้อตัวยังสอใสอยู่ครับพี่น้องแม่เพิ่นก็ได้ทรงลูกหนาดีแดงเข้มๆครับลูกสาว30เท่าไหร่ก็ล่ะ
33ครับ
ต่อได้เนาะ
ครับตัวแม่นี่อีกแม่จ้ามบาทนี่ครับ
<coughs> แม่จามแม่แยกลูก
ครับผมแม่แยกลูกเมื่อคืนนี่ครับ
แยกลูกไปแล้วเมื่อคืนนี่ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะเขาแยกไปเนาะ
ตัวผู้ครับ
แยกไปแล้วตัวผู้ ตอนนี้ ท้องว่างหรือทับสมมาแล้วเนาะนี่เนาะ
สมแล้วครับเขาสม เพิ่นว่าเพิ่นสมแล้วแต่ว่าผมบ่ทันได้ตรวจครับ
เจ้าของเก่าเพิ่นว่า
ครับผม งัวกลับบ้านครับ
เพิ่นสมหยังมาเนาะ
สมมันบามันนี่แหละครับ
สมโต
ครับผม
ถ้ามีลูกอีกนะสิประมาณตัว
3 เดือนครับ ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามเนาะในท้องประมาณ3 เดือน อันตรวจท่านเช็คก็มาคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง สีกาบไหล ในห้อยเพิ่นพาผมเบื่อนพี่น้อง สีกาบไหล
500ครับ
28,500ท้องประมาณ3 เดือน สูงอยู่น่าจะ135ประมาณนี้แหละพี่น้อง เท่าไหร่ก็ครับแม่นี่
28,500ครับ
ยังต่อได้อีกบ่ครับ
ครับต่อได้นิดๆครับ
ได้จักหน่อย
ครับผม
โคมนั่น30เท่าไหร่ก็ล่ะ
33ครับ
33แม่นี่28,500
ครับผม
อ่ะต่อรองได้จักหน่อย เบอร์โทรครับผม
087
087
255
255
1017
1017
ครับผม
พ่อเฟือง
ครับผม
ทางดอนเขืองเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมครับมักแม่ลูกหรือมักอ่ะแม่แยกลูกอะมาจัดไปต่อรองเอาครับพี่น้องสวัสดีครับพ่อบุญเย็น
ครับ
ได้ยังมาครับมื้อนี้
ครับได้
แม่ลูก
มาครับ
แม่ลูกแม่
ครับราคาเกษตรกรครับ
แม่ขาวลูกแดง โอ้
ตัวเมียครับ
ลูกตัวแม่เนาะ
ตัวแม่ครับผม
ติดด่างเลยแม่ครับพี่น้องสไตล์กล้วยด่างตัวนี้
ครับ
เป็นลูกที่ใดล่ะพ่อ
ลูกที่
แดงๆนี่ลูกที่สอง
ในท้องครับ
ฮะ
ลูกที่สามในท้องครับ
ในท้องกับมันแล้ว
ครับสมแล้วครับ สมพริกแดงครับ
สมใบสมหลอด
ผมใบมันอยู่รถครับ
สมไม่ได้โดนมาได้แล้วพ่อ
ผมได้เข้าเดือนที่สามแล้วครับ
ที่เขาเดือนที่สามแล้ว เออตรวจเช็คได้แล้วเนาะ
ครับตรวจเช็คได้ครับ
เออถ้าพี่น้องมักกะจังมาคุยเอาเด้อพี่น้องเรื่องตรวจเรื่องเช็คมีใบมีหลอดเนาะพ่อเนาะ
มีใบมีหลอด
พ่อบุญเย็นเพิ่นเอาไว้ทั้งรถครับพี่น้องนี่มึงหน้าตาลูกสาวเพิ่นลูกตัวเมียครับแดงๆนะนะแต่ว่าติดด่างได้พ่อหรือได้แม่บ่นี่พี่น้องนี่
เพิ่นสมหลอดครับลูกซี่ไว้ครับ มันเลยเอ้ยออกด่างครับผม
สมหลอดมาปฏิลูกตัวนี้ แดงๆด่างๆครับพี่น้องหนาดี แม่นี่สูงอยู่ประมาณ130บวกครับ เครื่องดำ
แม่ก็หนังหนาเป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยงราคาเกษตรกรครับ
ครับซื้อสองได้สามนี่เขาเปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อ
เปิดไว้38ครับ
38
ครับ38,000ต่อรองได้ครับ
ยังคุยกันได้อีกเนาะ
ครับคุยได้ครับ
หาเบอร์โทรหน่อยพ่อ
085
085
696
696
6627
6627
พระยายบุญเย็นครับทั้งบ้านโคกแสงนะครับคู่สะข้าม
มีรถส่งแล้วครับเนาะ
มีรถส่งครับใกล้ๆกับว่ากันไปครับ
ครับผม ครับต่อรองกันเบิ่งเนาะ
รถส่งฟรีครับ
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับครับ
ครับได้คมเดียวเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะครับผม
เดียวครับ
อ่ะฝากแม่ลูกพ่อบุญเย็นไว้ครับแม่กระท้องแล้วเด้อพี่น้องประมาณ3 เดือนแล้ว มาคุยเรื่องตรวจเรื่องเช็คกันเบิ่งครับผมอ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ
ทางนู้นตลาดเข้า
เอามาในหมุนบ่ดีบ่
มันซุ่มแล้วนั่นน่ะ
ไอ้ที่ความด้วยเนี่ยอะไรวะ
บัดนี้ละบัดนี้เส้นว่า
เซกา
เอามีทั้งงัวทั้งควายตลาดเฮามื้อนี้ มีตัวใดแน่เนาะ
แม่นเบิดนี่อยู่นี่
แม่นเบิดเนาะ
แม่น
มายงจัดให้ครับมื้อนี้พี่น้อง เอาแม่ใหญ่นี่ เป็นจังไดครับแม่นี่ท้องว่างเรื่องใด
มันสมเลยเด้ล่ะ เขาทับท่วมตัวมาแล้ว
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าโคมตัวมาแล้ว
แม่น
สูงประมาณ130
บวกๆอยู่ดอก
บวกเนาะ
แม่น
ใหญ่ๆเลิกๆครับตัวนี้พี่น้อง ถ้ามีลูกอีกนี่น่าจะโตที่ใดห้อยตัวนี้ คิดว่า
ประมาณตัวที่สามนี่นะ
ที่สามเนาะ
เกินสามตัวดอก
เท่าไรครับแม่นี่
แม่นี่ก็ 40,000
40,000
แม่น
เอาแม่ใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้องใหญ่เลิก 40,000ต่อได้เนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็แม่ทั้งหลังนี่ เป็นจังไดครับ 35
แม่น
ท้องว่างเรื่องใดครับตัวนี้ที่ทับสมมาแล้ว
ตัวนี้ก็มันก็ว่าทับมาแล้วครับ
เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าทับแล้ว
แม่นแม่น
เฮาก็บ่ทันตรวจทันเช็คเนาะ
แม่นแม่น
ประมาณ 130คือกันตัวนี้ก็ได้ เท่าใดครับแม่นี่ 30เท่าใดก็ล่ะ
35
35ต่อรองเอา
แม่น
ครับผม แล้วก็
โคมนี่
แม่งาม
แม่น
แม่ลูกบ่ครับนี่ เป็นแม่ลูกบ่นี่
มันเป็นเอื้อยกับน้องครับ
โอ้ <coughs> เบิ่งทั้งเอื้อยเพิ่นนี่ แม่นี่ทับสมมาไปครับแม่นี่
แม่นี่ เพิ่นก็ว่าทับแล้วล่ะครับ มันก็ได้นี่แล้ว
ได้โดนบันไดเนาะท้องเนาะตัวนี้
ก็สิเพิ่งเดือนไปลายๆนี่ล่ะ
ทับโตหรือทับหยังมาเนาะครับเนาะ
โคมโตคือกัน
โคมโตเนาะ งามครับ
กล้วยท้องแรกมันต้องทับ
แม่สาวท้องแรก
แม่น
สูงอยู่น่าจะ130บวกอยู่ครับ ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง งามงามครับตัวนี้ งามขึ้นมา แล้วก็
กับน้องมันนี่เพิ่นเปิดไว้ 150,000ครับ
เปิดไว้เป็นแพ็คคู่เนาะ
แม่น
เอ้ยน้อง ไอ้โตผู้นี่ <coughs> สูงอยู่ประมาณ130อยู่พี่น้องตัวนี้ โอ้ ลูกหยังมาพวกนี้พี่น้องตัวนี้ หน้าตาดีอยู่ ไอ้ซื้อสองอาจจะได้สามเนาะ
แม่น
โคมนี่ เท่าไรก็ครับ เปิดไว้
150,000
105,000 แสนนิดๆเนาะ
แม่น
ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับผม แล้วก็น้อยๆนี่เท่าไหร่ครับน้อย
น้อยๆนี่ 18
18
แม่น
ตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
แม่น
เออ แม่นางน้อยครับพี่น้อง เอาผู้ใดงบบ่หลายหาควายไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง 18 สูงประมาณ125ประมาณนี้แหละ 18 ต่อได้
ต่อได้จักหน่อย
ครับผม อ่ะ เบอร์โทรครับผม
088
088
44
44
73644
73644
ครับ
หอยง
ครับ ครับ
ได้ทั้งงัวทั้งควายเนาะ มื้อนี้ก็ได้ เอา ขอบคุณหลายๆ หอย ครับผม ที่ฝากน้องไว้ครับผม
ซื้อไปนำกัน เอาไปลูกไป เอาไปเฮ็ดรถไป
ใครซื้อรับผม ผมบ่อยากเฮ็ด 8,000 ก็ได้ ผมเอานำพัน
บ่เฮ็ด
ต้องเอาคนละพันล่ะ
เฮ็ด 10,000 ก็ผมเอานำพัน
เอาเรียกไปคั่วดิ
ไป
22,000 ได้อยู่ โอ้ย มาทำไม โอ้ 12,000 ได้ยังไงอยู่ดิ โอ้ย ท่านประธานเอ้ย
ผู้ใดคือว่า ใจเย็น ใจเย็น เย็น
เย็นเอาแม่มันน่ะนะ
มาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้อง ทุกวันอังคารครับ ทางตลาดโคกระบือเจริญศิลป์ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook เด้อพี่น้อง สบายใจฟาร์มครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ